บ่ จังบ่มีคนอยู่บ้านบ่พี่น้องจังไดนี่ ไปใส่วะ ขออนุญาตงัดบ้านคนมานะ บ้านไว้ล็อก นี่เลยครับผม มาฮอดแล้วบ้านเพิ่นก็สิเป็นแบบว่า มีโรงจอดรถหม้องนี้อันนี้รถประจำตำแหน่งเพิ่นครับ รถกู้ภัย พ่อใหญ่นี่มักรถคักเที่ยวซื้อแต่รถ อยู่บ้านบ่น้อ ไปใส่วะ โอเคเฮา เบิ่งนี่ครับเราสิเป็นคนที่มักต้นไม้ครับ หนึ่งพระล้านชัยบ้านเพิ่นนี่สามารถเลี้ยงเสือได้เลย นี่ต้นไม้ หก หกชิบหายเลยก็ได้แต่คำนี้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตยังนำหาเพิ่นก่อนครับผม เจอโตแล้วครับพี่น้องเจอโตแล้ว สงสัยไปเอารถมาใส่อีกแล้วเนี่ย เบิ่งพี่น้อง มาแล้วครับ
นี่ฮะ
สวัสดีครับพี่น้องครับโอ้ พ่อแม่นมาอยู่บ้าน
อยู่ครับ
ว่าสิมาขอติดรถไปกรุงเทพน้ำครับ
มันไม่ยากเลยล่ะ
โอ้ขั้นนี้บ่ครับสิพาผมเดินทาง
ครับ งั้นนี่แหละครับ
นี่แหละครับอาณาจักรของพระเอกหนึ่งเข้า
พอดี ไปเอารถน้ำท่านประยุทธ์
ฮะเอาดีๆ
เดี๋ยวน้ำพ่อคนละหยุดคนละหยุด
โอ้ปะคือประยุทธ์คือกัน
แทนครับ
ไม่ซื้อเขามาตอนดีครับนี่
มีเรื่องมาฝาก
โอ้ขอติดรถไปน้ำเมเดอร์ครับมื้อนี้
มา
เดี๋ยวเขาสิพระ
บ่ให้นั่งซื่อๆได้ครับ
เป็นยังครับ
ครับซอยกันครับ
เดี๋ยววันนี้สิมัดสอบประวัติว่าเป็นหยังคือใดมาอยู่พี่ เป็นคนสุวรรณเป็นคนใดเป็นคนร้อยเอ็ดจังใดอะนะครับ เดี๋ยว
แล้วเป็นหยังเป็นหยัง
ตามไปครับ ฮะ
เป็นหยัง
พี่น้องอยากหูจัก
เป็นหยังต้องมาสอเรื่องคนเนี่ย
<laughs> กวนตีนครับ
กินข้าว
เดี๋ยวเราไปกินข้าวไปสอกันตอนกินข้าวก็ได้ครับ ว้ายลีลาแต่ว่า มาเถินบ่ได้มีเวลาถ่าปานนั้นนี่เดี๋ยวนี้
เอาดิ
กล้องสิเบิดฟิล์ม เบิดฟิล์มปะนะ
เยี่ยมเลยวะ
สวัสดีครับ อ่ะ
ไม่หยัง
พร้อมหน้าพร้อมตาบัดนี้สิยิ่งคำถามแบบว่า
สวัสดีครับ
ที่หลายคนอยากรู้จัก เขาว่าไอ้หนึ่งนี่ เป็นกู้ภัย
ครับ
เฮ็ดมาจากปีแล้วครับไอ้กู้ภัยนี่เป็นอย่างที่อยากเฮ็ดกู้ภัยเอาเริ่มต้นเลยความคิด
ใจมักใจอยากซอยคน
มีปมบ่
มันอาจจะมีแต่กับบ่ได้หลาย
เออ เห็นคนลำบากเขาอยากซอยจั่งซี้เห็นบ่
แม่นครับมัน
บาดนี้งูมาหาหมอลำคือเก่า
ครับ
ไอ้เริ่มลำเริ่มอยากร้องเพลงนี่โดนไป โดนไป
บ่ได้มักจริงๆบ่ได้มักทางลำเลยครับ
บ่ได้มักทางลำ
มักเรียนทางศิลปะมากกว่าด้วยความทุกข์ยาก ก็เลย มันมีวงอยู่แถวบ้านแล้ว ลุงป้าข้างบ้านเพิ่นเลยชวนไปลำครับ
ครับ
ก็เลยรู้ว่ามันมีรายได้จากตรงนี้พอได้ส่งเจ้าของเรียน
อ่า
มันก็เลยเกิดจากการความลำบากจำไปจำใจต้องเฮ็ด
ครับ
แต่ว่าเฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็โอเคมันก็สามารถ เลี้ยงดูเจ้าของได้แล้วก็ครอบครัวได้ประมาณนี้ครับ
ไปได้ดีจนได้รับโอกาสจากค่ายใหญ่แม่นบ่
ก็ดีก็ดีดีอยู่ครับ
ครับ
แต่ก็บ่ทันได้ถือว่าประสบความสำเร็จหยังมากมายแต่ก็พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเจ้าของ
อืม อิหยังเฮ็ดให้เจ้าหันเหจากการเป็นหมอลำซิ่ง
อืม
กลายมาขึ้นหมอลำหมู่เอา
ก็แต่ก่อนก็เป็นหมอลำซิ่งแล้วหลังจากที่สถานการณ์โควิดมันทำให้ชีวิตของคนของผมเนี่ยแหละมันเปลี่ยนแปลง
ครับ ครับ
มันก็เลยเกิดการความมีความจำเจแล้วก็อยากหาประสบการณ์ใหม่
ครับ
เข้าสู่ วงหมอลำใหญ่ ด้วยการถือชักจูงจาก นี่ละผู้สัมภาษณ์นี่แหละคุณนิวมุกดานะครับได้ชักชวนชักจูงหลังจากสถานการณ์โควิดมันคลี่คลายแล้ว
อ่ะ อย่าเอิ้นว่าจักจูงเปิดตัวเจ้าไว้ในตอนนั้นจะรู้ว่ารู้ไม่มูไป
อ่า ก็ประมาณนั้น
เออ
ก็ดีครับดีกว่าก็ดีอยู่หลังจากที่
ก็เลยว่าตัวกันไป
โควิดเซาก็เริ่มพอมีงานครับ
ครับ
ประมาณนี้ก็หาแฟนคลับทางวงการหมอลำเรื่องนำพร้อมครับผม
อืม มาที่นี่ลืมข้ามขั้นตอนเมื่อกี้นี่ขี่รถมาว่าสิมาสออ้ายว่า อ้ายเกิดอยู่จังหวัดใดอำเภอใดบ้านใดซั่นเด้แต่ข่อยก็ยังบ่ทันรู้เด้นี่เอาเว้าให้พี่น้องฟังแหน่เร็ว
อืม <laughs> โอ้
เป็นคนบ้านใดก็
สำมะโนครัวเลยตัวนี้
อ่า
เออก็เป็นคนจริงๆเกิดอยุ่กรุงเทพ
ครับ
บิดาก็เป็นคนจีน
วะ
ครับเป็นคนจีน
เออ
แม่นพ่อ
แซ่หยังนี่
แซ่หวายครับ
เอาดีๆ
พ่อเป็นคนจีนแม่เป็นคนร้อยเอ็ดอำเภอสุวรรณภูมิครับ
อืม
หลังจาก